สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกับสาระดีๆกับเทศบาลนครนครศรีธรรมราช ทุกคนคงทราบกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ ว่าปัจจุบันนี้มีการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ซึ่งจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบด้วย และในอำเภอเมืองมีจำนวนของผู้ติดเชื้อสะสมเพิ่มขึ้น แต่ประชาชนส่วนใหญ่ก็ยังต้องดำเนินชีวิตและทำงานกันตามปกติ การระมัดระวังตนเองจึงเป็นเกราะคุ้มกันที่สำคัญที่สุดในเวลานี้ค่ะ วันนี้เราจึงนำทุกคนมาทำความรู้จักกับหลักป้องกันตนเองกันอีกครั้งค่ะ เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล 1-2 เมตรในทุกกิจกรรม สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าทุกครั้งเมื่อต้องพบปะผู้คน หรือไปยังพื้นที่สาธารณะ ล้างมือบ่อยๆ ทำความสะอาดมือทุกครั้งด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ทั้งก่อนและหลังหยิบจับจุดสัมผัสร่วมที่เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย หากมีไข้ให้รีบไปพบแพทย์ ติดตั้งแอปพลิเคชันไทยชนะ เพื่อใช้เป็นช่องทางแจ้งข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับโควิด-19 ทั้งหมดนี้เป็นวิธีการป้องกันตนเองและคนที่คุณรักให้อยู่ห่างไกลจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 และอย่าลืมปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดนะคะ สวัสดีค่ะ